บทที่สามสิบ เทวตาธรรม วันหนึ่งเจ๊เปียกับสามีได้มากราบเยี่ยมท่านพระครูที่วัดป่ามะม่วง หลังจากทักทายปราศัยกันตามธรรมเนียมแล้ว สตรีวัยสี่สิบจึงพูดขึ้นว่า หลวงน้า ฉันอยากไปดูโบสถ์ เห็นเขาว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา คงเก่าแก่น่าดู ฉันไม่รู้เป็นอย่างไร ใจมันชอบที่จะดูของเก่า แล้วก็ชอบซื้อ แต่หลังจากที่ซื้อพระพุทธรูปองค์นั้น เป็นเหตุให้ฉันกับเฮียต้องทะเลาะกันทุกวัน ก็เลยทำให้เลิกซื้อของเก่า แต่ก็ยังชอบดู หล่อนอารัมภบทค่อนข้างยาว แสดงว่าเจ๊เป็นคนเก่า คนแก่มาเกิด เอพูดอย่างนี้เดี๋ยวจะพานโกรธ ที่อาตมาว่าเป็นคนแก่ เรียกว่าคนโบราณดีกว่า เจ๊คงเป็นคนโบราณมาเกิด หรือว่าเท่าแก่ว่าอย่างไร ท่านถามเท่าแก่ร้านทอง อาจเป็นได้ครับหลวงนา ผมสังเกตดูรู้สึกว่าเขาชอบแต่ของเก่าๆ และก็ดูเก่งด้วย เก่าแท้เก่าเทียม เขาบอกได้หมด จริงจ้าหลวงนา อย่างครั้งหนึ่งเคยมีคนเอาพระเครื่องมาเสนอขายให้ดิฉัน บอกว่าเป็นพระเก่าอายุหลายร้อยปี ฉันมองแป๊บเดียวก็รู้ว่าเขาตบตา ฉันก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าทำไมถึงรู้ แล้วก็ไม่เคยพลาดเลย รับรองว่าไม่มีใครมาหลอกดิฉันได้ พูดแล้วจะหาว่าคุย เฮียไปดูโบสถ์เป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ หล่อนชวนสามี เท่าแก่จึงขออนุญาตท่านพระครู แล้วก็พากันลุกออกไป พักใหญ่ๆก็พากันกลับมาที่กุฏิ ท่านพระครูยังคงนั่งอยู่ที่เดิม เพราะรู้ว่าสองสามีภรรยาจะไปพบอะไร เป็นอย่างไรบ้าง โบสถ์วัดนี้เก่าแท้หรือว่าเก่าเทียม ท่านพระครูถาม เก่าขนาดแท้เลยจ้ะหลวงนา รู้สึกว่าคนสร้างจะเป็นคนจีน และก็ที่สำคัญก็คือ ฉันเห็นน้ำซึมออกมาจากพื้นโบสถ์ขังอยู่ในหลุมเล็กๆ เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์มาก คนจีนเขาถือว่าเป็นนิมิตดี ภาษาจีนว่าเฮง แต่พูดก็พูดเถอะ โบสถ์หลังเนี้ย เก่าแก่ทรุดโทรมมาก ต้องสร้างใหม่ ต้องสร้างใหม่แล้วล่ะหลวงนา ฉันเสนอว่าให้สร้างที่เดิมนั่นแหละ ถ้าไปสร้างที่อื่นจะไม่ถูกโฉลกกัน จะสร้างได้อย่างไรล่ะจ๊ะเจ๊ การสร้างโบสถ์ขึ้นมาสักหลังใช่ว่าจะทำได้ง่ายๆ ต้องใช้เงินตั้งหลายสิบหมื่น อาตมาจะไปเอาเงินมาจากที่ไหน ชาวบ้านแถวนี้ก็ยากจน อาตมาไม่อยากรบกวนเขา ประเดี๋ยวจะพากันไปนินทาว่า บ้านก็ขัด วัดก็ขูด พูดไม่ออก อาตมาหนักใจจริงๆ ใจเย็นๆนะหลวงนา สมัยที่อยู่วัดพรหมบุรี หลวงนายังสร้างโบสถ์ได้ ถึงคนอื่นๆก็คิดว่าเป็นฝีมือของหลวงพ่อช่อก็เถอะ แต่ฉันรู้ว่าความจริงก็เป็นฝีมือของหลวงนา คนรู้จริงว่า โอ้โห ถ้าจะให้ทำอย่างนั้นอีกอาตมาคงลำบากใจมาก ช่วงนั้นอาตมาหาความสุขไม่ได้เลย ใจมันร้อนรน อยากจะให้โบสถ์เสร็จ ต้องเที่ยวเรี่ยไรหาเงินมาสร้าง เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าสารพัด ไหนจะบริจาคเงินของตัวเองอีก คิดถึงตอนนั้นแล้วอาตมานึกท้อ เท่าแก่คิดดูนะ อาตมาเที่ยวเรี่ยไรเขาไปตามท้องถิ่นต่างๆ มีสภาพไม่ผิดกับขอทาน บางครั้งก็ถูกญาติโยมพูดจาเสียดสี ให้สะเทือนใจ พวกที่มีจิตเป็นกุศลก็พอพูดกันรู้เรื่องบ้าง ภิกษุวัยสามสิบเศษเล่าถึงความยากลำบากแต่หนหลัง ครั้งที่สร้างโบสถ์วัดพรหมบุรีหลวงน้าคงจะต้องยอมเหนื่อยอีกสักครั้งแล้วล่ะครับ เพราะถึงอย่างไรก็ต้องสร้างใหม่ ใจเย็นๆค่อยๆคิดก็ได้ ผมว่าหลวงน้าเป็นคนมีบารมี ขนาดเป็นลูกวัดยังหาเงินสร้างโบสถ์ได้ทั้งหลัง พอเป็นสมภารผมว่าสร้างสิบหลังก็น่าจะได้ สามีเจ๊เปียพูดให้กำลังใจ แม้แค่หลังเดียวก็ลำบากเลือดตาแทบกระเด็น ถ้าสิบหลังอาตมาคงต้องไปเกิดใหม่เป็นแน่ เกิดเป็นคนนี่มันทุกข์นะโยมนะ อุตส่าห์มาบวชก็ยังไม่พ้นทุกข์ เพราะอย่างนี้แหละอาตมาถึงได้ตั้งความปรารถนาไว้ว่า ขออย่าให้ได้เกิดอีกเลย แต่ฉันก็อยากจะเกิดนะหลวงนะ ชีวิตสุขบ้างทุกข์บ้าง มันก็มีรสชาติดี ขอให้ได้เกิดดีกว่าที่เดิมก็แล้วกันฉันว่าชาตินี้เกิดเป็นเมียเท่าแก่ร้านทอง ชาติหน้าขอเกิดเป็นเมียเท่าแก่ร้านเพชร ชาติหน้าลือขายเพชรนะเฮียนะ หล่อนหันไปสัพยอกสามี อัวไม่รู้หรอก คนเราเลือกเกิดได้เสียที่ไหน เอหลวงนาครับ คนที่เป็นผัวเมียกันในชาตินี้ ชาติหน้าจะได้เป็นผัวเมียกันอีกหรือเปล่าครับ เฒ่าแก่ร้านทองถามท่านพระครู ก็ไม่แน่เสมอไป อาจจะเป็นหรือ อาจจะไม่เป็นก็ขึ้นอยู่กับว่ามีธรรมเสมอกันหรือเปล่า ถ้ามีธรรมเสมอกันก็อาจจะได้อยู่ร่วมกันอีก หมายความว่าอย่างไรครับ เฒ่าแก่วัยสี่สิบเศษไม่เข้าใจ หมายความว่าถ้ามีสมชีวิตธรรม เหมือนกันก็จะได้พบกันอีก สมชีวิตธรรมมีสี่ประการคือ สมศรัทธา มีศรัทธาเสมอกัน สมศีลา มีศีลเสมอกัน สมจาคา มีความเสียสละแบ่งปันเสมอกัน และข้อสุดท้ายสำคัญมากคือ สมปัญญา มีปัญญาเสมอกัน ยกตัวอย่างเช่น เจ๊เขามีศรัทธาอยากทำบุญ ถ้าเฒ่าแก่ไม่ขัดข้อง ร่วมกันทำกับเขาด้วยเรียกว่าสมศรัทธา สมศีลา เช่นเจ๊เขามีศีลห้าครบ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ จนถึงไม่ดื่มสุรา ถ้าเฒ่าแก่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จ ดื่มสุรา เรียกว่าไม่มีศีลแม้แต่ข้อเดียว แบบนี้ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ เพราะศีลไม่เสมอกัน แต่เฮียเขาไม่เป็นอย่างนั้นหรอกนะหลวงนา เขาเป็นคนดีมีศีลธรรม รักลูก รักเมีย แล้วก็ขยันทำมาหากิน อาตมาก็ไม่ได้ว่าเขาเป็นเพียงแต่สมมุติให้ฟังเป็นตัวอย่าง อาตมารู้ว่าเฒ่าแก่เป็นคนดี แหม ขอยืมมายกตัวอย่างหน่อยก็ไม่ได้ ท่านต่อว่า ได้จะได้ ฉันเพียงแต่แหย่หลวงน้าเล่นเท่านั้น เอาละฉันรบกวนเวลาหลวงน้ามานานแล้ว เห็นจะต้องขอลา หลวงน้าอย่าลืมล่ะ ถ้าจะสร้างโบสถ์ใหม่ ขอให้สร้างที่เดิม และฉันกับเฒ่าแก่จะมาช่วยตามกำลังศรัทธา จะบอกบุญไปยังญาติพี่น้อง และก็มิตรสหายด้วย ฉันลาละจ้ะ คนทั้งสองกราบท่านพระครูสามครั้ง แล้วจึงพากันกลับ นับแต่วันนั้นเป็นต้นมา ท่านพระครูก็สวดมนต์อธิษฐานจิตทุกวัน ว่าขอให้มีคนมาช่วยสร้างโบสถ์ เวลาผ่านไปอีกหนึ่งปี ก็ยังไม่มีผู้ใดมาปวารณาตัว ว่าจะช่วยสร้างเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงรู้สึกกังวล เพราะโบสถ์เก่าชำรุดทรุดโทรมมาก เกรงว่าวันหนึ่งจะพังครืนลงมา เวลาตีสี่ขณะที่ท่านพระครูนั่งภาวนาอยู่ที่กุฏิชั้นบน ก็ได้ยินเสียงของชายชรามากระซิบข้างหูว่า โบสถ์พัง โบสถ์ท่านพังแล้ว อย่าไปไหนนะ ท่านกำหนดลืมตาแล้วมองหาที่มาของเสียง ก็มิได้พบผู้ใด รู้ได้ในทันทีว่าเป็นเสียงของอมนุษย์ ครั้นเป็นพระภูมิเจ้าที่หรือเทพยดาที่ปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้ ท่านทำไม่สนใจ หลับตาแล้วนั่งภาวนาต่อไป ครั้นจิตเริ่มเป็นสมาธิ ก็ได้ยินเสียงเดิม พูดซ้ำแบบเดิมอีก ท่านยังคงนั่งอยู่อย่างนั้น และเสียงนั้นก็กระซิบอยู่อย่างนั้น ทว่าเว้นช่วงห่างประมาณยี่สิบนาที ต่อครั้ง ภิกษุวัยสามสิบเศษนั่งภาวนาต่อไปจนกระทั่งรุ่งเช้า จากนั้นจึงแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์และเจ้ากรรมนายเวร สำหรับผู้ที่ต้องการแผ่เมตตาให้เป็นพิเศษในเช้าวันนี้ คือชายชราเจ้าของเสียงที่มากระซิบข้างๆหูท่าน ตั้งแต่ตีสี่ เสร็จสิ้นกระบวนการปฏิบัติวิปัสสนา ท่านจึงลงไปล้างหน้าแปรงฟัน และสรงน้ำนุ่งห่มอย่างเรียบร้อย แล้วก็เดินเร็วไปที่โบสถ์เพื่อจะดูว่าพังจริงดังที่เสียงชายชรากระซิบบอกหรือไม่ ท่านพระครู จะไปไหนแต่เช้า หลวงตาเฟื่องทักทายเมื่อเห็นสมภารเดินสวนทางมา จะไปดูโบสถ์เขาว่าโบสถ์พัง ใครว่า ผมเพิ่งออกมาจากโบสถ์เดี๋ยวนี้เอง เข้าไปทำวัดเช้าที่นั่น ภิกษุวัยหกสิบเศษบอกกล่าว ท่านพระครูรู้สึกแปลกใจ ที่หลวงตาเฟื่องเข้าไปทำวัดเช้าในโบสถ์ เพราะแต่ไหนแต่ไรมาท่านไม่เคยปฏิบัติเช่นนี้เลย งั้นหรือ นึกยังไงถึงได้เข้าไปทำวัดเช้าในนั้น ตั้งแต่ผมอยู่มาที่นี่ยังไม่เคยพบเห็นท่านทำอย่างนี้เลยสักครั้ง สมภารพูดตรงไปตรงมา แหมท่านพระครูละก็ คนเรามันก็ต้องมีวันดีบ้างละ บอกตามตรงว่าผมรู้สึกอายท่านพระครู เห็นท่านพระครูสร้างแต่คุณความดี ทำให้ผมอายมาก แล้วก็เลยนั่งพิจารณาตัวเอง อยากทำความดีบ้าง จึงขอเริ่มตั้งแต่วันนี้ ยังไม่สายใช่ไหมครับ ไม่สายหรอกท่าน การทำความดีไม่มีคำว่าสาย ผมขออนุโมทนา เอ หรือจะเป็นเพราะ นี่ทำให้ผมได้ยินเสียงของชายชรามากระซิบว่าโบสถ์พัง และท่านจึงเล่าให้หลวงตาเฟื่องฟัง คงเป็นเพราะผมเริ่มทำความดีนั่นแหละ เทวดาฟ้าดินเลยพากันชื่นชมยินดี ภิกษุวัยหกสิบเศษเห็นด้วย แต่เพื่อความแน่ใจ เราเดินไปดูโบสถ์กันดีกว่า ผมรู้สึกสังหรณ์ใจอย่างไรชอบกล ท่านพระครู ว่าแล้วก็เดินนำผู้สูงวัยไป ยังพระอุโบสถ เมื่อไปถึงจึงยืนพิจารณาอยู่หน้าโบสถ์ ไม่ได้เข้าไปข้างใน ทันใดนั้นก็มีเสียงลั่นเปรี้ยเปรี้ย เมื่อแงนหน้าดูก็พบว่า จันทันเชิงชายของโบสถ์ด้านทิศตะวันออกหัก และกำลังจะหลุดออกมาจากกัน อย่าเพิ่งหลุด ช้าก่อนช้าก่อน ให้อาตมาไปขอแรงชาวบ้านมาช่วยกันลื้อ จะไปเดี๋ยวนี้แหละ ท่านพูดเหมือนต้องการจะบอกใครสักคน หลวงตาเฟื่องรู้สึกประหลาดใจ เมื่อเห็นจันทันที่กำลังจะหลุดออกมาจากกัน นั้นหยุดนิ่งราวกับมีใครมายั้งเอาไว้ หลวงตาช่วยไปบอกชาวบ้านใต้มาช่วยกันรื้อหน่อย ส่วนผมจะไปบอกขอแรงชาวบ้านเหนือ รีบไปรีบมานะ ท่านสั่งพระลูกวัด แล้วภิกษุสองรูปก็แยกกันไป รูปที่หนุ่มกว่าไปทางทิศเหนือ รูปสูงอายุไปทางทิศใต้ หนึ่งชั่วโมงต่อมา พวกชาวบ้านก็ มายืนออกันที่หน้าโบสถ์ พวกผู้ชายช่วยกันจัดการลื้อจันทัน ที่กำลังจะหลุดออกจากกัน แล้วเลยลื้อส่วนอื่นๆที่ทำว่าจะพังลงมา ส่วนพวกผู้หญิงก็ไปช่วยแม่ชีหุงหาอาหารสู่กันกิน เพราะต้องใช้เวลาอย่างน้อยก็หนึ่งวันเต็มๆ ตกเย็นการรื้อจันทันเชิงชายโบสถ์ก็เสร็จสิ้นลง คงเหลือแต่ตัวโบสถ์ ซึ่งยังไม่ได้รื้อ เพราะจะต้องใช้ในการทำสังฆกรรม ท่านพระครูดูแล้วลงความเห็นว่า ยังมีความปลอดภัย และจะไม่พังลงมา แต่ภาระหนักหน่วงในขณะนี้ คือการหาเงินสร้างโบสถ์หลังใหม่ ซึ่งเจ๊เปียได้เสนอแนะว่า ให้สร้างที่เดิม และท่านก็เห็นด้วย คืนนั้นท่านพระครูอธิษฐานจิตนานกว่าปกติ เพราะถึงเวลาที่จะต้องสร้างโบสถ์ใหม่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความกังวลทำให้ท่านนอนไม่หลับ แม้จะพยายามกำหนดหลับหนอ ก็หาหลับไม่ เวลาดึกสงัด เสียงชายชราก็ดังขึ้นที่ข้างหู ไม่ต้องกลุ้มใจ เดี๋ยวจะมีคนมาช่วยสร้าง คนที่เขาเคยสร้างโบสถ์หลังนี้ไว้เมื่อครั้งอดีตชาติ เขาจะมาช่วยสร้างอีก เสียงนั้นดุจดังเสียงสวรรค์ ที่พาเอาความวิตกกังวลออกไปจากจิตใจของท่าน เมื่อจิตใจสบายท่านก็นอนหลับสนิท และไปรู้สึกตัวอีกครั้งหนึ่งเมื่อเวลาตีสี่ เสียงกระซิบจากชายชรา กลับกลายเป็นความจริงในอีกหกเดือนต่อมา กล่าวคือได้มีคหบดีมาขอเป็นเจ้าภาพ กฐินถึงสามราย แล้วก็มาพร้อมๆกันโดยไม่ได้นัดหมาย ผมชื่อทองหยดนามสกุลชลาธร บ้านอยู่ลพบุรี มีชายชราไปเข้าฝันบอกให้มาทอดกฐินที่วัดนี้ครับ นายทองหยดกราบเรียน อีกสองรายมาจากจังหวัดพิจิตร และนครราชสีมา ก็พูดอย่างเดียวกัน ในที่สุดก็เกิดความโอลเวงขึ้น เพราะต่างก็แย่งกันเป็นเจ้าภาพ โดยอ้างว่าชายชราบอกตนก่อน ท่านพระครูจึงจำต้องเล่าเหตุการณ์ ตั้งแต่วันชายชรามาบอกว่า โบสถ์พังเมื่อปีที่แล้ว และเรื่อง จะมีคนมาช่วยสร้าง เมื่อหกเดือนก่อนพร้อมกับสรุปว่า อาตมาเชื่อว่าท่านทั้งสามเคยร่วมสร้างโบสถ์มาครั้งอดีตชาติ จึงอยากจะขอร้องให้มาช่วยกันสร้างในชาตินี้อีก เรื่องที่แย่งกันเป็นเจ้าภาพกฐินนั้น อาตมาขอตัดสินว่า ขอให้เป็นกฐินสามัคคี โยมทั้งสามเป็นเจ้าภาพร่วมกัน ปัจจัยที่ได้จากการทอดกฐิน จะนำมาเป็นค่าก่อสร้าง หากปีนี้ยังไม่เสร็จ ปีหน้าจะทำอย่างนี้อีกครั้ง คงจะเสร็จ โยมทั้งสามจะมีความเห็นเป็นประการใด ผมเห็นด้วยครับ คนทั้งสามพูดขึ้นพร้อมกัน เป็นอันว่าเรื่องแย่งกันเป็นเจ้าภาพยุติลงได้ จากนั้นท่านพระครูจึงปรึกษาหารือเรื่องทอดกฐิน และกำหนดทอดในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน เมื่อตกลงกันได้แล้ว คหบดีทั้งสามจึงพากันนมัสการลาท่านสมภารกลับบ้านเรือนตน ในวันทอดกฐิน พระราชสิงหวรมุนี เจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีได้มาเป็นประธานในการทอด ก่อนเดินทางกลับ ท่านให้เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงพาไปดูโบสถ์ และลงความเห็นว่าทรุดโทรมมาก จำเป็นจะต้องสร้างใหม่ กระผมตั้งใจว่าจะสร้างที่เดิมขอรับ มีคนจีนเขาแนะนำว่า ถ้าสร้างที่อื่นจะไม่ถูกโฉลกกัน ท่านหมายถึงเจ๊เปีย ผมเห็นด้วย รื้อของเก่าแล้วสร้างใหม่แทนที่ แต่ท่านพระครูต้องไม่ลืมว่า การรื้อถอนของเก่าแก่ที่สร้างมาตั้งแต่ครั้งโบราณกาลนั้น จะต้องบอกเล่าเก้าสิบให้คนสร้างเขารับรู้ จึงขอให้ทำพิธีบวงสรวงสังเวยดวงวิญญาณของคนเหล่านั้น เป็นการบอกกล่าวและขออนุญาตเขาไปในตัว ขอรับ กระผมจะทำให้ถูกต้องตามประเพณีนิยมแต่โบราณกาลทุกประการ ท่านพระครูน้อมรับด้วยความเต็มใจ ตกกลางคืนพวกชาวบ้านประมาณสิบกว่าคนได้มาที่วัด และขอเสนอแนะให้ท่านพระครู เกี่ยวกับการทำพิธีบวงสรวงว่า จะต้องตั้งศาลเพียงตา เครื่องบวงสรวงสังเวยจะต้องมีเหล้าสองไห หัวหมูหนึ่งหัว ไก่สองตัว เหล้าแม่โขงสองขวด และต้องทำบายสีด้วย ท่านพระครูรับฟัง หากรู้สึกหนักใจที่จะต้องมีสุรายาเมาเข้ามาเกี่ยวข้อง ท่านเป็นคนเกลียดเหล้ามาแต่ไหนแต่ไร จึงไม่เห็นด้วยที่จะมีการบวงสรวง ด้วยสิ่งที่ทำให้มึนเมาขาดสติ โดยเฉพาะงานนี้เป็นงานบุญ ใหญ่จึงต้องมีสุรายาเมา เป็นต้นเหตุของการทำบาป พวกที่แนะนำก็ช่างบอกมาได้ว่าต้องมีเหล้าสองไห แม่โขงสองขวด นี่จะกินทั้งเหล้าเถื่อนและเหล้ารัฐบาลเชียวหรือ คำแนะนำของพวกชาวบ้านทำให้ท่านพระครูถึงกับนอนไม่หลับอีกวาระหนึ่ง ท่านนอนพลิกไปพลิกมา กำหนดนอนหนอ แล้วก็อยากหลับหนอ แล้วก็ยังไม่สามารถหลับลงได้ ในที่สุด ท่านก็คิดถึงชายชราที่มากระซิบข้างหู พลันเสียงที่ท่านคุ้นเคยก็ดังขึ้น ไม่ต้องมีเหล้า ไม่ต้องมีสาโท หัวหมูไก่บายสีไม่ต้องมีทั้งนั้น อย่าไปเชื่อพวกนี้แนะนำ เขาหาเรื่องกินเหล้ากันต่างหาก เป็นอันว่าท่านพระครูหลับลงได้อีกวาระหนึ่ง ด้วยความอนุเคราะห์ของชายชรา ผู้ซึ่งท่านไม่เห็นตัวตนของเขา วันรุ่งขึ้น เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงเดินทางไปหานายทองหยด ชลาธร ที่ลพบุรี และเล่าเรื่องที่ชายชรามาบอก ท่านเล่ายังไม่ทันจบ บุรุษวัยหกสิบเศษก็พูดขึ้นว่า เมื่อคืนผมก็ฝันว่ามีชายชรามาบอกให้รื้อโบสถ์ ได้ไม่ต้องมีเครื่องเซ่นใดๆ คงจะเป็นคนเดียวกับที่บอกท่านพระครูนะครับ นั่นสิ อาตมาก็ว่าเป็นเรื่องแปลก แต่เราก็ต้องเชื่อเขา จะไปเชื่อพวกชาวบ้านคงไม่ถูกต้องแน่ ครับ ผมว่าชายชราผู้นี้คงเป็นเทพยดา เพราะฉะนั้น เชื่อเทพก็ยังดีกว่าเชื่อมนุษย์ขี้เหล้าเมายา เพราะเทพย่อมประเสริฐกว่ามนุษย์ใช่ไหมครับ เขาถามท่านพระครู ก็ไม่แน่เสมอไป จริงอยู่เทพมีธรรมสองอย่างประจำตน เรียกว่าเทวตาธรรม แปลว่าธรรมของเทวดา ซึ่งได้แก่หิริและโอตตัปปะ คือความละอายต่อบาป และความสะดุ้งกลัวต่อบาป เทวดาเขาจึงไม่ทำบาปกัน เหตุนี้เทวดาจึงดูเหมือนว่าประเสริฐกว่ามนุษย์ทั่วๆไป แต่ถ้ามนุษย์ฝึกอบรมตนด้วยศีลสมาธิปัญญา มนุษย์ก็ประเสริฐกว่าเทวดา แต่มนุษย์ประเภทนี้หายาก จึงกล่าวได้ว่าโดยส่วนรวมแล้ว เทวดาประเสริฐกว่ามนุษย์ ส่วนมนุษย์ที่ประเสริฐกว่าเทวดานั้นมีน้อย บุคคลใดมีหิริโอตตัปปะ เรียกว่ามนุษย์สเทโว คือมนุษย์เทวดา หมายความว่าตัวเป็นมนุษย์ แต่ใจเป็นเทวดา เพราะมีคุณธรรมเสมอกับเทวดา คนประเภทนี้เมื่อตายไปก็จะไปเกิดเป็นเทวดา ถ้าเช่นนั้นคนที่ทำความชั่ว เช่นพวกขี้เหล้าเจ้าชู้ เขาก็เป็นมนุษย์สนิริยะโก ใช่ไหมครับ พอตายไปต้องตกนรก ผมเข้าใจอย่างนี้ถูกไหมครับ ถูกแล้ว เอาละ ทีนี้เรามากำหนดวันทำพิธีบวงสรวงกันดีกว่า อาตมาว่าวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนน่าจะเหมาะ พอบวงสรวงเสร็จก็เกณฑ์ชาวบ้านมารื้อกันเลย โยมจะเห็นด้วยไหม แล้วแต่ท่านพระครูเถอะครับ ผมน่าไม่ขัดข้อง ถ้าจะให้ดี เราน่าจะตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน เพราะมีเรื่องต้องปรึกษาหารือกันอีกมาก เช่นเรื่องค่าใช้จ่าย เรื่องแบบแปลนแผนผัง เรื่องพระประธานในโบสถ์ ซึ่งเรื่องเหล่านี้ควรจะได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการ นายทองหยดพูดอย่างผู้ที่เคยผ่านงานมาก่อน ถูกของโยม เอาละ กลับไปเนี่ยอาตมาจะเรียกผู้เกี่ยวข้องมาปรึกษาหารือ แล้วก็ตั้งคณะกรรมการ ขอบใจโยมมากที่ให้ข้อเสนอแนะอันเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ขออนุโมทนาในกุศลจิต อาตมาเห็นจะต้องลา